Everyone silence. Listen to my money talk. What's my name? What's my name?
Fucking God. Fuck it up. Yes, girl. Iconic. Oh.
ลิซ่าไม่ได้มาเล่นๆ สร้างความตกตะลึงแก่แฟนๆ ด้วยเนื้อเพลง Money เวอร์ชันพิเศษในงานโคเชล่าปี สองพันยี่สิบสาม เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ค่ะ ที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เคป๊อปบนเวทีโลก สำหรับสาวๆ Blackpink กับเทศกาลดนตรีโคเชล่าปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นครั้งแรกสำหรับวงดนตรี เคป๊อปที่ถูกเลือกให้เป็น headline และแฟนๆของลิซ่าดูจะชอบเป็นพิเศษ คือโซโล่เดี่ยวของลิซ่าที่กลายเป็นไวรัล โดยการจัดแต่งเสื้อผ้าแบบจัดเต็มลุคสีเงินตัดกับสีดำ ดูเข้ากับเพลง Money เป็นที่สุดค่ะ โดยเริ่มเรียกเสียงกรี๊ดด้วยโชว์ pole dance ก่อนจะปล่อยของให้กับแฟนๆตาค้าง ด้วยท่าเต้นที่ถูกปรับเปลี่ยน เพิ่มเติมด้วยความเซ็กซี่สุดๆ แถมเปลี่ยนเนื้อเพลงเป็น Motherfucking Money แบบแซ่บๆ ให้แฟนคลับได้แปลกใจกันสุดๆลิซ่ากลายเป็นไวรัลในทันทีกับโซโล่เดี่ยวที่ร้อนแรง เรียกความสนใจจากการแสดงบนเวทีได้อย่างน่าทึ่ง ส่งให้คีย์เวิร์ดลิซ่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ของสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็วเป็นอันดับที่สอง และขึ้นอันดับที่หนึ่งในเวลาต่อมาค่ะ โดยมียอดทวิตมากกว่า สอง ล้านครั้ง แถมเป็นแท็กที่ถูกทวิตมากที่สุดด้วยค่ะ ล่าสุดข้อมูลจาก TechRadar บอกว่ามีผู้คนติดตามชมการแสดงของ Blackpink ผ่านการสตรีมสด YouTube จำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านคน ตามรายงานของสื่ออินดี้ ห้าศูนย์ห้า ก็รายงานว่าผู้คนมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คนเดินทางเข้าร่วมชมการแสดงโคเชล่าปี สองพันยี่สิบสาม ของ Blackpink ในช่วงสุดสัปดาห์แรกของเทศกาล และล่าสุดแอบมีแฟนคลับตาดีค่ะ ซูมไปเจอรอยสักของลิซ่าที่ดูจะเพิ่มเข้ามาอีกด้านหน้า อันนี้ต้องไปซูมดูกันเอาเองค่ะว่าเป็นรูปอะไร และก็ไปดูหลังเวทีกันบ้างค่ะ หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเสร็จ เด็กแสบคนสวยของเรา ลิซ่าก็ตะโกนชวนทีมงานไปปาร์ตี้กันต่อค่ะ และที่ดูเหมือนว่าเราจะเจอกันบ่อยๆ เกินไปหรือเปล่า กับคุณ Frederic อาโน ลูกชายของเจ้าของเครือสินค้าหรูอย่าง แอล วี เอ็ม เอช ที่ไปกับคุณปีเตอร์อุช หัวหน้าผู้อำนวยการของแบรนด์ Celine โดยยกขบวนกันไปให้กำลังใจลิซ่าถึงหลังเวทีเลยค่ะ และก็มีภาพจากแฟนคลับในจังหวะที่คุณ Frederic หยิบกล้องถ่ายตอนลิซ่าเดินผ่านด้วยค่ะ สังเกตจากหมวก Celine แอบกระซิบนะคะว่าคุณ Frederic อาโนกับเพื่อนเลือกใส่เสื้อ hoodie สีชมพูของ Blackpink ด้วยค่ะ แสดงว่ารอบนี้คงตั้งใจไปเชียร์สาวๆ Blackpink แน่ๆค่ะ ไม่ได้แค่ผ่านๆไปให้กำลังใจอย่างเดียว แอดฟันธง และล่าสุดวันนี้ลิซ่าก็ได้ร่วมเข้าชมคอนเสิร์ตโคเชล่าอีกครั้ง แต่งตัวสไตล์หวานกระโปรงสีขาว น่ารักสุดๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆไปดูภาพกันเลย